สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่พวงบอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่พวงมี รถกระบะ 4 ประตูนะคะ สวยๆเลย จอดอยู่ข้างๆพี่พวงนั่นเองนะคะ ตัวนี้เลยค่ะจะเป็น Isuzu D-Max นะคะ All New Cab 4 นะคะ 1.9 นะคะ DDI ตัวนี้เป็นตัว L นะคะ นั่นก็คือตัวรองท็อปนั่นเอง ตัวนี้บอกเลยว่าเราได้มากว่าเราจะซื้อเข้ามาได้เนี่ย โอ้โห ต้องไปอ้อนวอนลูกค้ากันเลย เพราะว่าคันนี้เป็นรถที่สภาพดีมากนะคะ แล้วก็เป็นรถนะคะ มือเดียวออกป้ายแดงมานะคะ บอกเลยว่าไมล์ก็ถือว่าน้อยมากๆ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าตัวรถของเจ้า Isuzu D-Max คันนี้กันก่อนเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะตกแต่งมาด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็มีคำว่า Isuzu ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมเหมือนกันนะคะ ตัวหนังสือของเขา ไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบ Projector Daytime Running Light นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่ถูกตกแต่งมาด้วยโครเมียมเช่นกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ มองผิวเผินแบบว่าคันนี้มีเสน่ห์มากๆเลย เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะว่าด้านข้างตัวรถของเขาตัวนี้จะใส่ล้อแม็ก ขอบขนาดไหนมา เพราะว่าดูแล้วแบบโอ้โหมันหล่อมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเจ้าของเก่านะคะ เปลี่ยนมาเป็นล้อแม็กขอบ 20 ตกแต่งมาอย่างสวยงามแล้วนะคะ ยางพร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็มีชายบันไดด้วยสำหรับการขึ้นลงให้สะดวกสบาย แล้วก็ยังมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Highlander นะคะ Highlander ก็คือตัวยกสูง แล้วก็มือจับของเขาก็จะถูกตกแต่งมาด้วยโครเมียมเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของเจ้า Isuzu คันนี้กันเลยค่ะ ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะถูกตกแต่งมาด้วยสัญลักษณ์เป็นเครื่องยนต์ DDI นะคะนี่แล้วก็มีคำว่า Isuzu D-Max ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นโครเมียมเลยนะคะ ตัวนี้ใช้น้ำยาขัดก็เงาแล้วนะคะ แล้วก็ไฟของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟแบบ LED นะคะ แล้วก็ยังมีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนด้วยแม็กไลเนอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มีคำว่า D-Max ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ยางอะไหล่ด้วยค่ะ ด้านล่างเลยนะคะ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่บอกเลยว่าพร้อมนะคะ ช่วงล่างของเขาไม่มีสนิมเลย ก่อนที่เราจะซื้อรถคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าของเรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในการซื้อรถนะคะ ต้องลองขับดูเครื่องดูเกียร์ รวมถึงดูโครงสร้างของรถคันนี้ด้วย บอกแล้วว่ากว่าจะได้คันนี้มาเนี่ย โอ้โห ต้องอ้อนวอนเจ้าของเก่ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ ห้องผู้โดยสารกันบ้างว่าห้องผู้โดยสารของเขามีออปชันอะไร แล้วก็มาดูหน้าห้องเครื่องเลยบอกเลยว่าได้รถเดิมแน่นอนค่ะ ไปชมกันค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ก่อนที่เราจะขึ้นรถกันนะคะ เรามาดูแผงประตูด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวนะคะนี่ central lock นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกกระจก แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวนะคะ เลื่อนกระจกปิดเปิด แล้วก็กระจกของเขาจะเป็นกระจก ปรับนะคะไฟฟ้านี่หมวด L หมวด R สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันนะคะ ด้านในกันเลยค่ะไป หลังจากที่สตาร์ทแล้วก็เสียงเครื่องเงียบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะไมล์อยู่ที่ 96,000 โลค่ะ ใช้งานน้อยมากๆกับรถปี 2016 นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual นะคะ จะเป็น 6 เกียร์นะคะ 1.9 นี่ก็จะเริ่มเป็น 6 เกียร์แล้ว แล้วก็ในส่วนของ เครื่องเล่นนะคะ ตัวนี้ก็จะเล่น โอ้โห ต้องเบาเสียงเลยนะคะ เสียงดังมาก แอร์เย็นเจี๊ยบนะคะ เล่น CD นะคะ FM AM นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ AUX ได้นะคะ ตัวนี้น่าจะมีบลูทูธให้ด้วยเนี่ย นะคะนี่ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นช่องเสียบแบตได้นะคะ แอร์ยังเป็นแอร์แบบปรับมืออยู่นะคะ คอนโซลด้านบนบอกเลยว่า ไม่ช้ำเลยนะคะ เดิมๆเลย มีรอยนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ เป็นที่เก็บของนะคะ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะเดิมๆเลย แล้วก็ตรงกลางก็จะมีช่องเก็บของนะคะ standard นะ แล้วก็ยังมีช่องวางแก้วให้ด้วยนะคะ ถือว่าโอเคเลยสำหรับรถคันนี้ ห้องผู้โดยสารนะคะ ด้านหลังก็ ค่อนข้างกว้างขวางเลย ค่อนข้างกว้างนะคะ ตัวนี้ ก็จะมีที่ เท้าแขนนะคะ มีที่เท้าแขน ส่วนที่วางแก้วของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่วางแก้วจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีช่องเสียบนี่ USB ให้อีกด้วย คนข้างหลังเวลานั่งก็สะดวกสบาย ไม่ต้องแบบว่าไป เชื่อมข้างหน้าต่อมาข้างหลังนะคะ บอกเลยว่าโอเคมากนะคะ แล้วก็เพดานของเขา สะอาดมาก เจ้าของเก่าใช้งานแบบว่าทนุถนอมมากเลยนะคะ ภายในบอกแล้วว่าสะอาดสะอ้านนะคะ แทบจะไม่มีรอยเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องบ้าง บอกเลยว่าคันนี้ กริบเลยค่ะ นี่ ปึ๊บ นี่นะคะ อันนี้เป็นห้องเครื่องเดิมๆของเขาเลยนะคะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนี่ เวลาที่เรากดเข้าไปแล้วมันก็จะมีแบบนิ่มๆนิดหน่อยนะ ตามขอบนะคะ หัวน็อตไม่เคยไขนะคะ แก้มซ้ายขวาก็เป็นของเดิมนะคะ ตัวนี้คานบอกเลยว่าไม่มีรอยไขเลยนะคะ แม้แต่นิดเดียวคานเนี่ยของเดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะ ด้านบนนะคะ นี่ของเดิมจากโรงงานเลย ข้อมูลการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ Isuzu แล้วก็เพจของเขาก็ยังเป็นเพจเดิมนี่บริษัท Isuzu Motor นะคะ อย่างคันนี้นะคะเราก็จะมีการรับประกันนะคะ แบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับ All New D-Max Cab 4 คันนี้เครื่องยนต์ 1.9 DDI ตัว L นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทค่ะ ใครอยากได้คันนี้บอกเลยว่าเครดิตดีค่างวดอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นในเดือนสิงหาคมบอกเลยว่า โอ้โห มีเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะคะ สูงสุดถึง 20,000 บาทนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่อยากออกรถวันที่ 12 สิงหาเนี่ย เรามีเงินให้กลับบ้านด้วยนะคะ 2,000 บาทนะคะ เอาไว้พาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปฉลองกันในวันแม่นะคะ แล้วก็ยังมี ฟรีค่าจัดค่าโอนให้อีกด้วยโปรโมชั่นเยอะแยะเลยอยู่ที่ว่าลูกค้าอยากได้เงื่อนไขไหนนะคะ ก็รีบติดต่อกันเข้ามานะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ของพี่พวงนะคะ เตชินีบอยรถบ้าน แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของบอยรถบ้านด้วย และลืมไม่ได้ก็คือ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจบอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีด้วยนะคะ พี่พวงขอฝากเบอร์ไว้นะคะ เบอร์ 0826805691 อยากได้รถรุ่นไหนอยากให้พี่พวงดูแล โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ